ทำงานกันเนาะ เดี๋ยวลูกค้าจะมาอีกแล้ว วันหนึ่งก็ทำแต่งานเนาะ มาไอ้นู่นกับไอ้นี่ มาไอ้นี่ก็ไอ้นั่น มาไอ้นั่นก็ไอ้นี่ สู้ๆกันไปนะจ๊ะ สู้ทุกวัน สู้ให้เต็มที่นะจ๊ะ หมดแรงเมื่อไหร่ก็ว่ากันนะจ๊ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ เสียงสั่น ปิดไปก่อน เอ้ยยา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  ตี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  เจ็บกัน นักเหลือเจ็บใจฉันไม่นำพา ขอบูชาน้องนางแน่นอน ทุกถิ่นมันมา ถึงตัวตายไม่เคยรักเจ้า เดี๋ยวนะจ๊ะ ไปดูงานแป๊บนึงก่อนนะจ๊ะ สาวจักมา สาวจันมักม่วน <laughs> พี่ Sukkaay สวัสดีจ้า สาวจันมักม่วน สวัสดีค่ะ โอ้โห สวัสดีน้องจันคนสวยจ้า สาวจันมักม่วน เดี๋ยวมีลูกค้าจ้า ถ่ายแค่แปดนาทีพอแล้วนะ แปดนาทีพอแล้วจ้ะ เหลืออีกสิบนาทีลูกค้ามา พักผ้าพักผ่อน งานก็ น้องจันสบายดีนะคะ น้องจันจ๋าสบายดีนะจ๊ะ สบายดีนะคะน้องจัน <laughs> เดี๋ยวสุกายจะลงแล้วเพราะว่า เดี๋ยวลูกค้ามาละอ่ะแปดนาทีเนาะ สบายดีค่ะ เออน้องจันมีแฟนแล้วใช่ไหมจ๊ะ คนสวยมีแฟนแล้วด้วย <laughs> ครับพี่ <laughs> เมื่อไหร่จะได้แต่งจ๊ะ เมื่อไหร่แต่งจ๊ะน้องจันจ๋า <laughs> The Boy The Boy The Boy สวัสดีพี่สุกายคนสวยน้องบอย The Boy โอ้โหย หายหน้าหายตาไปนานเลยน้องบอยจ๋า ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่เนาะยุ่งไปหมด ยุ่งไปหมดน้องบอย <laughs> ดูผมพี่สิสวยไหม วันนี้ขี้เกียจใส่วิกก็เลยใส่ เอาผมทรงนี้แหละ เนาะ เท่ไหมเท่ไหมจ๊ะ ธรรมชาติโหดไปนิดนึงนะจ๊ะ อะไรอ่ะเขาขอเวลาสองปีค่ะอ๋อเหรอ ขอเวลาสองปีอ๋อน้องจันน่ารักมากเลยขอเวลาทั้งสองปีแน่ อืม เขาจะไปที่บ้านโอเค ขอให้สุขสมหวังนะจ๊ะน้องจันจ๋า สมหวังสมความปรารถนาเนาะ โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวเก้านาทีพี่สุกายจะลงแล้วนะเพราะว่า เออ เบื่อพี่โม ไม่เคลื่อนไหวอะไรในช่องผมเอา มันไม่มีอะไรจะทำเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะทำกันหรอก พี่ก็ไม่มีอะไรจะทำเหมือนกันนอกจากทำงาน เดี๋ยวพี่ก็ขอตัวลงนะ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาให้กำลังใจนะจ๊ะ พบกันใหม่นะสาธุจ้าเดี๋ยวทำงานก่อนลูกค้ามาแล้ว